การ แล้วก็ shadow banking ก็หายไปอย่างที่เขาต้องการนะฮะฉะนั้นจีนจากนี้เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเริ่มมี สิ่งที่ดีขึ้นนะครับ พอดีเวลาเราน้อยนะญี่ปุ่นผมคงไม่พูดถึงแล้วนะครับเดี๋ยวมีไม่มีเวลาพูดถึงไทยนะฮะ แต่นี่เป็นจีนนิดหนึ่งนะครับจีนท่านจะเห็นว่าเศรษฐกิจที่เมื่อกี้ผมพูดนะ เจ็ดจุดห้า แล้วท่านดูครับ สองสาม ปีที่ผ่านมาจีนเอาเศรษฐกิจจากระดับสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ที่ผมบอกก่อนหน้าปีหนึ่งหนึ่งมันคือสิบกว่าเลยนะครับลงมาสิบตอนนี้อันนี้เป็นช่วงแตะเบรกครั้งสำคัญลงมาเหลือประมาณ เจ็ดจุดห้า เห็นไหมครับทุกไตรมาสทำได้ตลอด เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะเป๊ะเลยซึ่งมันเป็นอะไรที่ น่าพิศวงมากนะฮะแต่เขาทำได้นะฮะก็อยู่ตรง เจ็ดจุดห้า แต่ตอนนี้เราเริ่มเห็นตัวเลขดีขึ้นนะครับการผลิตนะเห็นไหมครับขึ้นเหมือนเหมือนอเมริกานะครับการผลิตดีขึ้น นี่ก็เป็นตัวเลขการผลิตอย่างหนึ่งนะครับ retail sales นะยอดขายค้าปลีกตกไปเยอะแล้วก็เริ่มกลับขึ้นมาฉะนั้นตอนนี้มันเริ่มมีโมเมนตัมนะคือถ้าให้ดูท่านดูได้สามที่ยิงสามที่นี้ท่านดูมันเกินครึ่งของเศรษฐกิจโลกแล้วนะครับก็ถือว่าตอนนี้เนี่ย เศรษฐกิจโลกน่าจะเข้าสู่ภาวะที่ดีขึ้นนะครับและอีกอันหนึ่งที่ผมไม่ได้พูดถึงคือในแง่ของนโยบายการเงิน ของอเมริกาซึ่งสำคัญมากๆนะครับ ตราบใดที่นโยบายการเงินของอเมริกายังใช้นโยบายแบบนี้ถ้าท่านที่ติดตามก็คือที่ผ่านมานี้เนี่ยการที่อเมริกาสามารถประคับประคองตัวเองได้ ไม่ได้ล้มลงไป เพราะเขาใช้มาตรการที่กลับกับมาตรการที่เขาเคยบังคับเราใช้โดยสิ้นเชิง ปีเก้าสิบเจ็ดที่เราเจอปัญหาของเราถูกไหมครับเขาสั่งปิดแบงก์เราหมดเลยนะปิดไฟแนนซ์ไปห้าสิบกว่าแห่ง สั่งให้ ไอ เอ็ม เอฟ สั่งให้เรารัดเข็มขัดรัฐบาลห้ามใช้เงินทุกอย่างหนี้รัฐบาลเอาลงมาให้หมดคือทุกอย่างบีบจน นิ่งเลยนะครับห้ามฉีดสภาพคล่องห้ามทุกอย่างแต่ตอนนี้เขาทำกลับกันโดยสิ้นเชิงนะหลังจากเขาปิดแบงก์เข้าไปหนึ่งแห่ง แล้วมันเริ่มระเนระนาดเขาเลิกปิดเลยนะหยุดหมดเลยฉีดเงินเต็มที่รัฐบาลกู้เต็มที่อัดเต็มที่ทำทุกอย่างกลับข้างกับเราหมดเลยก็เลยทำให้สามารถประคับประคองไปได้ผมเชื่อว่าถ้าเขาใช้ยาขมเหมือนเราตอนเราใช้เนี่ยเขาก็เจ๊งพอๆกับเรานะฮะแต่ความที่เขาไม่ใช้เขาใช้อีกวิธีหนึ่งก็เลยรอดมาได้นะครับแต่อาจจะรอดมาแบบไม่แข็งแรงเท่าเราไม่ได้เข้มแข็งเพราะว่าคนเขาไม่ได้เรียนรู้เท่าเรา มันก็มีความเป็นไปได้จะเกิดวิกฤตไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าวิกฤตมันก็จะมาทุกๆสิบปีนะฮะแต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลานะครับแต่ว่าการที่เขาเลือกวิธีอัดฉีดสภาพคล่องผมไม่ได้เอารูปมาให้ท่านดูแต่ว่าสภาพคล่องถ้าอธิบายง่ายๆนะครับสภาพคล่อง เป็นอะไรที่สำคัญที่สุดนะเราทราบดีอเมริกาเนี่ย จะเก็บสภาพคล่องไว้ในระบบการเงินเขา ก่อน